ก็ยังมาช่วยร้องเพลงให้เรานะครับ แล้วก็แต่งเพลง คือนอกจากเพลงปริญญาของแม่ก็ยังมีหลายเพลงนะครับ ที่น้องแป้งนี้แต่งไว้ เช่นอีกสองเพลงที่เราจะนำเสนอนะครับ ก็จะเป็นเพลงที่แป้งแต่งเอาไว้ แล้ววงเราก็เล่นอยู่ประจำนะฮะสองเพลงนะครับ
อาจารย์คะจะขออนุญาตถามนิดนึงค่ะอาจารย์สอนน้องยังไงคะหลังจากน้องที่เป็นเอ่อ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เล่นดนตรีไม่เป็นเลยเอาไหนใครเล่นไม่เป็นเลยวันแรกยกมือขึ้นให้พี่ดูหน่อย โอ้พี่ขอถามความรู้สึกนิดหนึ่งได้ไหมคะนิดหนึ่งค่ะอ่ะแซกโซโฟนบอกพี่หน่อยวันแรกรู้สึกยังไง
วันแรกหนูเป่าไม่ออกค่ะ ก็ท้อคิดว่าคงเล่นไม่ได้แล้ว
แล้วครูสุขชัยดุไหม
ไม่ดุเลยค่ะ
แล้วคุณครูทำให้หนูเล่นได้ยังไง
อาจารย์บอกว่าเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันก็จะมาเอง
อ้าวไหนใครเดี๋ยวพี่ส่งอีกคนนึงนะคะไหนใครคะไม่เป็นเลยคะ ทั้งหมดแล้วค่ะ ก็เหลือกลองคนเดียวค่ะไม่เข้าไปที่กลองแล้วกันเดี๋ยวนะคะ
ตอนแรกที่หนูเล่นมันก็จะเป่าวีดตลอดเลยอะแล้วก็ยายก็บอกอาจารย์ก็บอกให้พยายามเล่นให้ได้มันก็ได้
เป่าลิ้นแซกมันดังปี๊ดปี๊ดอยู่ตลอดใช่ไหมคะ พี่ๆในที่นี้นะคะใครเล่นเครื่องแซกมาก่อนนี่ก็จะทราบว่าเวลาเราเป่าไม่ถูกเนี่ยมันก็จะดังปี๊ดปี๊ดเนาะแล้วเวลาเราซ้อมเป็นไงเพื่อนๆก็จะรำคาญในช่วงแรกๆใช่ไหมคะอาจารย์มาถึงอาจารย์แล้วค่ะอาจารย์ทำยังไงคะให้น้องเล่นได้นะคะ
จำไม่ได้แล้ว <laughs> ก็สอนไปเรื่อยๆฮะ ครับ ครับ ก็ตอนแรกก็ฝึกลมนะฝึกเอ่อหายใจใช่ไหมเนาะแล้วก็ค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆฮะทีละเสียงสองเสียงเดี๋ยวก็ได้เป็นเพลงแล้วก็เริ่มจากเพลงง่ายๆนะครับ อย่างเพลงแรกเลยที่ตะกี้ท่านได้ฟังไปก็เป็นเพลงอิ่มบุญนะฮะก็จะเป็นถือว่าเป็นเพลงครูของอ่า ทุกๆรุ่นนะครับเพราะว่าเนื่องจากเพลงอิ่มบุญเนี่ยเป็น เพลงที่ การเรียบเรียงเสียงประสานให้ดนตรีเนี่ยไม่ยากเกินไปแล้วก็ แล้วก็ฟังแล้วดูดีครับก็เลยก็เลยเราก็ฝึกรุ่นแรกๆแล้วก็ส่วนใหญ่เด็กก็จะเล่นได้เป็นเพลงแรกถือว่าเป็นครูเพลงครูของเด็กๆครับ
ขอบพระคุณอาจารย์สุขชัยภวการค้าดีนะคะตลอด สิบห้า ปีที่อาจารย์ดูแลน้องๆแล้วก็ฝึกน้องๆให้ได้ขนาดนี้นะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ค่ะเชิญน้องแป้งค่ะ